ปกติถ้าคุณนึกถึง MSI เนี่ยคุณจะนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกสำหรับผมนะ MSI คือแบรนด์ gaming ครับ เป็นแบรนด์เกมเมอร์ที่มีแล็ปท็อป PC หรือจะเป็น gaming handheld อะไรแบบนี้จะเกี่ยวกับเกมหมดเลย แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาวันนี้ครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ gaming ซะทีเดียว เพราะว่าตัวนี้ครับ ถูกดีไซน์มาเพื่อให้มีแบตเตอรี่ที่ยาวนาน เหมาะกับการเอาไปใช้ข้างนอก พกพาไปทำงานเล่นเกมได้นิดหน่อย และที่สำคัญคือดีไซน์เรียบหรูดูดีมาก ถ้าเกิดอยากรู้ว่าตัวนี้มีดียังไง สเปคเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันไป สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมบอสเช่นเคยนะ วันนี้เราอยู่กับ MSI ตัวนี้เลยครับ นี่คือ MSI Prestige A16 AI Plus A3HMG ซึ่งอย่างที่บอกไปครับว่าตัวนี้เหมาะกับคนที่ต้องการพกพา ต้องการแบตที่ยาวนาน และที่สำคัญคือต้องการเอาไปใช้งานเกี่ยวกับพวกประชุม หรือจะเป็นการ video conference อะไรแบบนี้ ตัวนี้จะเหมาะมากๆ ความพิเศษของเจ้าตัวนี้ครับก็คือตัวนี้ติดตั้ง CPU ตัวใหม่ล่าสุดของทาง AMD มาให้ จะเป็น AMD Ryzen 300 AI Gen ใหม่ล่าสุดที่มี NPU ประมวลผล AI ได้เร็วสูงสุดถึง 50 teraflop ด้วยกัน และที่สำคัญครับ CPU Gen นี้นอกจากจะมีความแรงด้าน AI แล้ว ก็ยังประหยัดพลังงานด้วย ด้วยความที่เขามี AI มาใน CPU ครับทำให้ตัวนี้สามารถทำงานเกี่ยวกับ AI ได้มากมาย อย่างเช่น Copilot Plus ที่ติดตั้งมาในเครื่องนี้ ก็มีมาให้ใช้เหมือนกัน ก่อนอื่นครับมาดูดีไซน์วัสดุของเขาก่อนดีกว่า ตัวนี้ครับทั้งตัวเนี่ยเป็นอลูมิเนียมล้วนๆเลย ซึ่งดีไซน์มันเรียบหรูดูดีมากทุกคน และที่สำคัญครับเจ้าตัวนี้ผ่านมาตรฐานของกองทัพสหรัฐอย่าง Military Grade SDT 810H การันตีความแข็งแรงแน่นอนว่าตัวนี้อึดถึกทน เดี๋ยวลองบิดให้ดูเลยดีกว่า นี่ครับดูความแข็งของเขา เต็มแรงนะครับดิดูดิ มันแข็งมากทุกคนคือวัสดุเนี่ยออกแบบมาปึกมากสำหรับตัวนี้ สีของตัวเครื่องครับจะเป็นสี Urban Silver ซึ่งจะเป็นสีแบบเงินเงินเทาๆแบบนี้ ให้สัมผัสแบบแล็ปท็อปพรีเมียมอ่ะคือมันดูดีจริงๆครับ ขอบสันอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างทำได้ดูดีมากๆ ความหนาครับ หนาสูงสุดเพียงแค่ 16.85 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ ดูความบาง ปกติเราจะไม่เห็น MSI ในหน้าตาแบบนี้เลยนะ คือเป็นครั้งแรกของผมจริงๆที่ MSI ส่งตัวที่เกี่ยวกับการทำงานไว้ให้ผมนะ คือโอ้โห บางเฉียบเลยครับ ไม่เหมือนตัว gaming เลย น้ำหนักครับอยู่ที่ 1.9 กิโลกรัมเท่านั้น มือเดียวก็ยังไหวนะสำหรับผู้ชาย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะหนักสักนิดนึง แน่นอนครับว่าแล็ปท็อปเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยจะต้องกางจอได้แบบ 180 องศา ซึ่งดู นี่เลย โอ้โหสะใจเลยครับสำหรับคนที่ต้องใช้งานแบบว่ากลางสุดจออย่างนี้นะก็เอาไปใช้งานได้ พกพาง่ายครับ เครื่องบางๆ แต่ว่าหน้าจอใหญ่ใส่พวกกระเป๋าเป้อะไรแบบนี้ใส่ได้สบายๆเลย ต่อมาครับมาดูที่หน้าจอกันดีกว่า ซึ่งต้องบอกเลยว่าหน้าจอตัวนี้ใหญ่มาก หน้าจอมีขนาด 16 นิ้วด้วยกัน ความละเอียดของจอตัวนี้ครับจะอยู่ที่ 2K หรือว่า Quad HD อัตราส่วนครับจะเป็น 16:10 แผงหน้าจอครับตัวนี้จะเป็น IPS แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ราคาแพงกว่าจะเป็น OLED สามารถเลือกได้ มันจะมี 2 ตัวด้วยกัน จอตัวนี้ครับเป็นจอแบบ 165 Hz สำหรับความเที่ยงตรงของสีหน้าจอครับผมทดสอบด้วย Spider X Pro เหมือนเดิม sRGB ตัวนี้ครับได้ 100% และ DCI P3 ครับอยู่ที่ 98% นะ Adobe RGB ครับอยู่ที่ 87% และ NTSC ครับอยู่ที่ 85% ใครที่เอาไปทำงานเกี่ยวกับการ Color Grading เกี่ยวกับรูปภาพวิดีโอ Content Creator อะไรแบบนี้จะเหมาะกับจอตัวนี้มากๆ เพราะว่าจอเขาค่อนข้างจะเที่ยงตรงเลย ตัวขอบจอครับค่อนข้างบางนะ คือมันประมาณสักครึ่งเซนได้ขอบจอข้างๆเนี่ยบางมาก ข้างบนประมาณเซนหนึ่งครับ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยจะหนาหน่อยประมาณ 3-4 เซน ส่วนด้านบนตรงนี้ครับจะเป็นกล้อง ซึ่งกล้องตัวนี้ครับเขามี IR sensor มาด้วย หมายความว่าตัวนี้จะสามารถสแกนหน้าได้ คือเพิ่มความปลอดภัยขึ้นไปอีก มี Shutter Privacy ครับ สามารถเลื่อนปิดกล้องได้เลยแบบ Physical คือถ้าเกิดว่าคุณถูกแฮ็กเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นกล้องได้เลย เพราะว่ามันเป็นเหมือนมีแผ่นพลาสติกเลื่อนมาปิดกล้อง และแล็ปท็อปตัวนี้ครับด้วยความที่มี AI เข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้กล้องเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นด้วย เพราะว่าตัวนี้ครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี 3D Noise Reduction Plus ทำงานร่วมกับกล้อง เขาจะใช้ NPU ในการประมวลผลทำให้วิดีโอเนี่ยมี noise น้อยลง คุณภาพดีขึ้น ความสว่างดีขึ้นอะไรแบบนี้นะ และที่สำคัญคือทำงานแบบเรียลไทม์ด้วย นอกจากนี้ครับยังมีฟีเจอร์ Background Effect ซึ่งให้มาดูที่ขวาล่างครับ พอจิ้มเข้ามาปุ๊บ ก็จะเห็น Studio Effect ตรงนี้ เราสามารถจิ้มเข้ามาปุ๊บ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ได้เลย อันนี้คือ Portrait ครับ ซึ่งมันจะเบลอแบบธรรมชาติมากกว่า เห็นไหมมันจะมีความลึกความตื้นเนี่ย สังเกตที่มือผม มันจะมีความเบลอเล็กๆ แต่หน้าเนี่ยจะชัด มันจะเป็นประมาณกล้องใหญ่อะไรแบบนี้ พวก DSLR หรือ mirrorless อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเบลอแบบ standard ครับ มันจะแบบ เนี่ย มันจะเบลอแข็งๆไปเลยอะเห็นนะ มันจะไม่มี depth of field มันจะไม่มีลูกเล่นที่แบบว่าแพรวๆมาก เหมาะกับคนที่ต้องการจะตัดพื้นหลังทิ้งไปเลย ต่อมาเขาจะเป็น eye contact ซึ่ง eye contact เนี่ยจะมาช่วยในการปรับลูกตาดำของเราให้มองกล้องตลอดเวลา สมมุติว่าเรามองจออยู่เงี้ย เราต้องการจะอ่านจอใช่ไหมอ่านข้อความหรืออ่านข้อมูลบนจอเราเนี่ย เราสามารถดูจอไปได้โดยที่ไม่ต้องมองกล้อง คุณจะสังเกตได้ว่าลูกตาผมเนี่ยเหมือนมองกล้องอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ครับ คือผมกำลังมองจออยู่ แล้วสามารถปิดได้สำหรับ eye contact ครับก็จะมาช่วยในการทำให้คนที่คุยกับเราไม่อึดอัดเหมือนเรามองตาเขาตลอดเวลา มันทำให้คนที่คุยกับเรารู้สึกแบบเอ้ยมึงสนใจกูนะอะไรแบบนี้ไม่ได้รู้สึกแบบว่าเราไปมัวแต่ทำอะไรอย่างอื่นอะไรแบบนั้น คือมันจะเพิ่ม contact ระหว่างกันเนาะทำให้การพูดคุยเนี่ยราบรื่นมากยิ่งขึ้น ส่วนต่อไปครับ Auto Framing ก็คือการ crop นั่นเอง ซึ่งการ crop ของเขาเนี่ยจะใช้ AI ในการ crop เดี๋ยวผมทำให้ดู สมมุติว่าผมมีพวกข้อมูลหรือกระดานอะไรแบบนี้แล้วผมต้องการแบบเดินคุยอ่ะผมอยากจะเดินคุยอ่ะผมอยากจะให้วิดีโอของผมเนี่ยมันดูมี movement เห็นปะมันจะขยับตามเราครับ เนี่ย แล้วมันทำแบบ auto ด้วยนะ ดูครับ อันนี้ก็จะมาช่วยทำให้วิดีโอของเราเนี่ยดูมี movement ดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นเนาะสำหรับ auto framing และแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนี้ประชุมเนี่ยก็จะต้องมีไมค์ติดมาด้วย ซึ่งไมค์ตัวนี้ครับมี 3 ตัวด้วยกัน แล้วพกให้มา 2 ตัวมี DTS ติดตั้งมาด้วยทำให้เสียงเนี่ยดูโอบล้อมดูมีชีวิตชีวามากขึ้น เท่านั้นยังไม่พอครับตัวนี้ยังรองรับไฟล์แบบ Hi-Res ด้วย ใครที่ซีเรียสเรื่องเสียง ใครที่ฟังแบบว่าเพลง Hi-Res เนี่ยก็สามารถฟังในนี้ได้เหมือนกัน ไมค์ตัวนี้ครับจะมี Spatial Array Microphone ซึ่งจะทำการเก็บเสียงแบบโอบล้อม 360 องศาทำให้เสียงเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นเขายังมี AI Noise Cancellation Pro มาให้ด้วย ซึ่งจะช่วยตัดเสียงรบกวนให้เราได้ ก็จะมีให้เราเลือก 3 ระดับด้วยกัน แล้วแต่เลยว่าคุณจะเลือกแบบไหน และยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ MSI Center S ซึ่งเป็น MSI Center เวอร์ชันใหม่ล่าสุด มีความ clean สามารถดูการทำงาน หรือปรับแต่ง Performance ต่างๆ ได้ในหน้าเดียวสำหรับคนที่เคยใช้ MSI ครับ คุณก็น่าจะเคยเจอ MSI Center ในเวอร์ชันก่อน ซึ่งมันจะมีเมนูย่อยเยอะมาก แต่ตัวนี้ครับเขาปรับให้มันมีความใช้งานง่าย ใน MSI Center S ครับ เราจะสามารถปรับ Performance ได้ก็จะมี Extreme Performance Balance แล้วก็ Eco Silent แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากมาปรับเองอะคือแบบอยากจะใช้แล้วก็ให้แล็ปท็อปปรับเองเลยได้ไหมก็ต้องบอกเลยครับว่าได้ เพราะว่าเขามี AI Engine มาให้ แค่เรากด on ตรงนี้ปุ๊บ พอเราเล่นเกมเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนโหมดตัวเองเป็นโหมด Extreme Performance หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรเราเปิดไว้เฉยๆเงี้ยคุณจะสังเกตได้ว่าไม่มีเสียงเครื่องออกมาเลย เพราะว่าพัดลมไม่ทำงานครับตอนนี้ AI เขาจะปรับให้การใช้พลังงานน้อยลง แล้วก็เสียงเนี่ยน้อยลงไปด้วยทำให้แบตเตอรี่ยาวนานมากยิ่งขึ้น นี่คือประโยชน์ของ AI Engine นะ เข้ามาดูได้ที่ User Scenario ตรงนี้เนาะมาปรับเล่นกันได้ และยังไม่หมดเท่านั้นครับ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยนอกจากจะมีสแกนหน้าแล้ว เรายังสามารถสแกนนิ้วได้ด้วยทุกคน ตัวนี้ครับทางด้านขวาของคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีจุดสีดำๆอยู่ นี่ก็คือ Fingerprint ครับสามารถสแกนปุ๊บ แล้วเข้าหน้า Windows ได้เลยคือสะดวกมากสำหรับคีย์บอร์ดที่ให้มาครับ ตัวนี้จะให้แบบ full size มาก็คือมีnumpad อยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ แล้วก็มีปุ่ม Copilot ตรงนี้สามารถกดปุ๊บ แล้วก็เรียก Copilot ขึ้นมาใช้ได้เลย พวกฟีเจอร์การลดเสียงเพิ่มแสงคีย์บอร์ดอะไรแบบนี้อยู่แถบข้างบนครับ ตั้งแต่ F1 ถึง F12 เลยตรงนี้สำหรับปุ่ม F7 ครับจะเป็นปุ่มเรียก MSI Center S ขึ้นมานะแล้วก็ คีย์บอร์ดตัวนี้ครับมีไฟ backlight เป็นสีขาวนะไม่สามารถปรับ RGB ได้ครับ อย่างที่ผมบอกไปตัวนี้มันเน้นให้คนทำงานมากกว่าที่ใช้อะมันไม่ได้แบบว่าเป็นเกมเมอร์จ๋าคือมันแค่มีกลิ่นอายของเกมเมอร์เท่านั้นสำหรับตัวเครื่องผมว่าเราดูไปหมดแล้วล่ะ ต่อมาเรามาดูสเปคกันมากดีกว่า ซึ่งผมบอกเลยว่าสเปคตัวนี้ให้มาค่อนข้างดี เพราะว่าเขาให้ CPU AMD Ryzen AI 9 365 มี core มาให้ 10 core 20 thread base clock ครับจะอยู่ที่2 GHz boost clock ครับจะอยู่ที่5 GHz ด้วยกันถือว่าแรงนะ แล้วก็ LCAS 2 ครับให้มา 10 เมก LCAS 3 ครับให้มา 24 เมกด้วยกัน ตัวการ์ดจอเนี่ยเป็นการ์ดจอที่ติดตั้งมากับ CPU เลยนะ ก็คือ AMD Radeon 880M มีกราฟิก core มาให้ 12 core ด้วยกัน ความเร็วของการ์ดจอตัวนี้ครับจะอยู่ที่ 2,900 เมกะเฮิรตซ์เรื่องแรมการ์ดจอครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะแชร์แรมการ์ดจอเท่าไหร่ วิธีการก็คือเข้าไปที่ AMD Adrenalin Edition เสร็จปุ๊บเราเข้าไปที่หน้า Performance เราก็จะเห็นเมนูให้เราเลือก Memory ได้ว่าจะเอาไปให้การ์ดจอกี่กิกสำหรับในรอบนี้ครับการทดสอบของผมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่8กิกนะต่อมาครับอย่างที่บอกตัวนี้มี NPU ด้วยสำหรับ NPU ตัวนี้ครับก็จะเป็น AMD Ryzen AI ซึ่ง overall เนี่ยเขาบอกว่าสามารถประมวลผล AI ได้ถึง 75 teraflop NPU ครับมีพลังในการประมวลผล 50 teraflop ด้วยกัน แรมที่ให้มาครับเป็น LPDDR5X bus สูงมากคือ bus เนี่ยอัปเกรดมาจากตัวเดิมค่อนข้างเยอะ เพราะว่า bus อยู่ที่ 7,500 มีแรมมาให้ 32 กิกครับสำหรับ Storage ครับตัวนี้ให้มา1 TB เป็นแบบ NVMe PCIe Gen 4 SSD ไปดูผลการทดสอบกันหน่อยดีกว่าอย่าง Cinebench R23 Multi Core ครับจะอยู่ที่ 18,514 คะแนน Single Core จะอยู่ที่ 1,989 คะแนน Cinebench 2024 ครับ Multi Core จะอยู่ที่ 934 คะแนน Single Core ครับจะอยู่ที่ 115 คะแนน ซึ่งผมบอกเลยว่าคะแนนของ CPU ตัวนี้ครับ Single Core ค่อนข้างจะทำได้ดีนะ แรงผิดหูผิดตาเลย ใครที่ใช้ทำงานพวก Single Core เยอะๆ จะได้เปรียบสำหรับตัวนี้นะ ต่อไปเข้าไปดู 3D Mark กันมางดีกว่าสำหรับ 3D Mark Time Spy ครับที่อยู่ที่ 3,898 คะแนน ส่วน Fire Strike ครับจะได้อยู่ที่ 9,021 คะแนน คะแนนก็จะอยู่กลางๆครับไม่ได้แรงอย่างที่บอกไปตัวนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อการเล่นเกม ถ้าเกิดว่าจะเล่นเกมเนี่ยมันเหมาะกับพวกเกมออนไลน์อะไรแบบนี้ซะมากกว่านะ ไปดูการทดสอบการใช้งานพวกโปรแกรมการทำงานมาดีกว่า โปรแกรมแรกที่ผม test ครับก็คือโปรแกรม Premiere Pro ซึ่ง Premiere Pro ตัวนี้ครับใช้งานได้แบบดีมากลื่นไหล ข้ามจุด Playback ได้ไม่มีสะดุดเลย แล้วผมได้ลอง render คลิปประมาณ 10 นาที footage เนี่ยจะเป็น 4K 24 เฟรม 422 10 บิต ใช้เวลา render ครับ 9 นาที 42 วินาที คือ render เร็วมากนะ คลิป 10 นาทีครับ แต่ render แค่ 9 นาที หรือจะเป็นสาย AI Lightroom โอ้สบาย โปรแกรมพวกนั้นคือเหลือๆนะใช้งานได้แน่นอนสำหรับสาย 3D ครับผมลอง Blender คือ Blender เนี่ยมันไม่ได้รวดเร็วมาก มันมีความหน่วงๆกระตุกกระตุก แต่ว่าถามว่าใช้งานได้ไหม ใช้งานได้ครับสำหรับสายงาน 3D ครับก็สามารถเอาตัวนี้ไป present งานลูกค้าได้ เอาไปแบบโชว์อะว่าเอ้ยโมเดลผมประมาณนี้นะอะไรแบบนี้ทำได้ครับ ต่อไปเข้าไปดูเรื่องเกมกันหน่อยดีกว่า เกมที่ผมเอามาเนี่ยก็จะเป็น Genshin Impact ซึ่งตัวนี้ครับผมปรับ preset High และเล่นบนความละเอียด Full HD frame rate ที่ได้เนี่ยจะอยู่ที่ 55-60 เฟรม เกมต่อไปครับ Delta Force Preset ครับ ผมปรับเป็น High FSR Quality เล่นบนความละเอียด 1080p ครับ frame rate ที่ได้ครับจะอยู่ที่ 50-75 เฟรม เล่นได้ลื่นๆเลยนะ เกมสุดท้ายครับจะเป็น GTA 5 เป็นแบบ Legacy นะ ยังไม่ใช่ Enhance ตอนที่ผมทดสอบเนี่ย Enhance ยังไม่ปล่อยออกมา ซึ่งการ setting เนี่ยผมจะ setting แบบ normal หรือก็คือต่ำสุดของ GTA นั่นแหละ เล่นบน DirectX 10 ความละเอียดที่เล่นครับจะอยู่ที่ Full HD frame rate จะได้ประมาณ 100 ถึง 120 เฟรมครับ คือเล่นลื่นมาก ใครที่แบบว่าเซียนอยากจะเล่น FiveM อะไรแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ แต่ว่าต้องปรับ normal นะ เรื่องของความร้อนครับ ตัวนี้มีเทคโนโลยีการระบายความร้อนแบบใหม่ นั่นก็คือ MSI Dynamic Cooler Boost ที่จะมาพร้อมกับพัดลมคู่ 2 ตัวและ Heat Pipe คู่เหมือนกัน มาพร้อมการวางแบบใหม่ทำให้ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนเนี่ยดียิ่งขึ้น และที่สำคัญคือเสียงจะน้อยลงมากๆ ผมลองใช้ Power Mac Burn 10 นาทีทั้ง CPU ทั้ง GPU เลยนะ ความร้อนสูงสุดของ CPU ตัวนี้ครับ ความร้อนจะอยู่ที่ 90.1 องศาเท่านั้นเอง เสียงเนี่ยก็ไม่ได้ดังมากครับ แต่ถามว่ามีเสียงบ้างไหมก็ต้องบอกว่ามีนะ แต่ไม่ได้ดัง ต่อมาครับเรื่องของแบตเตอรี่ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้แบตอึดมาก เขาเคลมไว้ว่าตัวนี้สามารถใช้งานได้ 11 ชั่วโมง แต่จากที่ผมทดสอบครับ ผมทดสอบโดยการดู YouTube ยาวๆเลย เปิดแสงหน้าจอ 50%ครับ สามารถใช้งานได้ยาวถึง 11 ชั่วโมง 40 กว่านาที คือแบบสุดยอด ผมเพิ่งเคยจับแล็ปท็อปของ MSI ที่แบตอึดขนาดนี้นะ อย่างที่บอกนี่คือครั้งแรกครับที่ได้จับตัวแล็ปท็อปทำงานของเขาเนาะ ซึ่งโอ้โห มันอยู่ได้นานจริงแบตอึดมาก ขนาดแบตที่ให้มาครับจะอยู่ที่ 90 วัตต์ฮาวด้วยกัน ใครเอาไปทำงานข้างนอกครับ เหลือๆเลยตัวนี้ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนสำหรับเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่ออะไรต่างๆ แบบนี้ให้มาครบครับสำหรับ Wi-Fi ครับให้ Wi-Fi 7 มาและ Bluetooth 5.4 สำหรับ Wi-Fi 7 เนี่ยเขารองรับอนาคตเลย ในอนาคต Wi-Fi 7 มันมาแน่นอน USB Type C ครับให้มาแบบ USB 4.0 ให้มา 2 ช่องด้วยกัน ตัวนี้ครับรองรับ DP 2.0 และ PD 3.0 รองรับการจ่ายไฟได้ถึง 100 วัตต์ด้วยกัน ใครที่ต้องการ fast charge แบบชาร์จเร็วๆ ตัวนี้มีมาให้เหมือนกัน ต่อมาครับเป็น USB 3.2 Type A Gen 2 ให้มา 1 ช่อง HDMI 2.1 รองรับ 8K 60 Hz หรือ 4K 120 Hz ให้มา 1 ช่อง ต่อไปครับเป็น Micro SD Card Reader ซึ่งอันนี้น่าเสียดายมากเลย คือปกติในสายงานเกี่ยวกับพวก creator พวกยูทูบเบอร์อะไรแบบเนี้ยเราไม่ได้ใช้ Micro SD card กันทุกคน เราใช้ SD card นะ ซึ่งน่าจะให้ SD card มา ผมยังไม่เคยเจองานไหนที่ใช้ Micro SD card ไม่ค่อยเห็นนะ ส่วนมากจะเป็นแบบไซส์ใหญ่มากกว่า และช่องสุดท้ายเขาก็จะเป็นช่องแจ็ค 3.5 แบบ combo ออกทั้งหูฟังออกทั้งไมโครโฟน Windows ที่ติดตั้งมาครับเป็น Windows 11 Home พร้อมกับ Microsoft Office Home and Student 2021 ให้มาในเครื่องเลยสำหรับเรื่องประกันครับ ตัวนี้รับประกัน 2 ปี Warranty จะเป็น 1 ปีแบบ Global และ 1 ปีในไทย ต่อไปครับเป็นเรื่องราคานะ ซึ่งตัวนี้ครับราคาจะอยู่ที่ 5990 บาท แต่เดี๋ยวก่อนคุณอาจจะมองว่ามันแพงเกินไปใช่ไหม ไม่ครับ ตอนนี้เขามี Special Price ราคาพิเศษ ซึ่งตอนนี้ครับราคาจะอยู่ที่ 4,990 บาทเท่านั้นครับ ลดมาให้ตั้ง 3,000 นะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล็ปท็อปที่เน้นพกพา เน้นแบตอึด เน้นเอาไปทำงาน เล่นเกมได้นิดหน่อย ตัวนี้ครับจัดเลย ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเจ้าแล็ปท็อปเครื่องนี้เนาะต้องบอกเลยว่าเป็นแล็ปท็อปที่ใช้งานดีใช้งานดีจริงๆ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับ creator ทั้งหลาย Photoshop Lightroom AI หรือจะเป็น Premiere Pro เองก็ดี คือมันใช้งานได้ไหลลื่นมากๆนะ ใครที่กำลังมองหาแล็ปท็อปที่เอาไปใช้งานเนี่ย อยากให้ลองมองตัวนี้ไว้เหมือนกันนะ คือมันดีจริงๆ วัสดุมันโอเคมากเลยอะและก่อนจะจากกันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ผมบอสและ MSI Prestige A16 พัดตัวนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย